เดี๋ยวรู้เลยนะครับ
ผมอยู่กับแชมป์เก่าครับผมอยู่กับแชมป์เก่าครับ
เฮ้ยไม่ค่ะ
อันนี้ขาดตัวนึง
พี่ไม่ได้
ฝั่งนู้นมีไหมครับเจ็ดครับแปดสิบแปดนี่ค่ะสิบเก้ายี่สิบฝั่งนู้น
สุดยอด
ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการตามใจแขกกันอีกครั้งนะฮะหลังจากที่เราพักการถ่ายรายการนี้มาช่วงหนึ่งนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับแนะนำตัวแขกรับเชิญกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟรมค่ะ
สวัสดีค่ะ มารินค่ะ
สวัสดีค่ะแพนเค้กค่ะ
สวัสดีค่ะข้าวฟ่างค่ะ
สวัสดีค่ะจิวค่ะ
เย้ คำถามแรกก่อนไปถามครับผมถามข้าวฟ่างก่อนดีกว่าครับข้าวฟ่างฮะการที่คุณเป็นแชมป์เก่าแล้วอยู่ๆคุณก็ได้มาออกรายการนี้อีกแล้ว
คือเซอร์ไพรส์มากหนูไม่คิดว่าหนูจะได้กลับมาแข่งอีกรอบที่นี่
ก่อนเราจะไปเล่นเกมเราไปทำกิจกรรมกันเราพูดคุยกับทั้งห้าคนกันดีกว่ากับซิงเกิลใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกไปชื่อเพลงว่า
Hashtag Sukinanda ค่ะ
พูดถึงเพลงนี้หน่อยถามเรื่องความเป็นมาของเพลงก่อนค่อนข้างชอบการแปลภาษาไทยเพลงนี้เหมือนกันที่มันมีคำที่สวยมากๆอยากถามในฝั่งวงว่ารู้สึกไงบ้างกับการได้ร้องเพลงนี้ครับ
คือเอาจริงๆด้วยความที่เพลงนี้มันเป็นเพลงในตำนานของทาง เอ เค บี สี่สิบแปด ใช่ไหมคะแล้วครั้งนี้พวกเราได้หยิบมาใช้ก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับแบบ เหมือนเหมือนได้ golden ticket อะพี่
อ่า
คือเหมือนมันได้ของ rare มาแล้วเราก็ได้ร้องเพลงที่แบบด้วยความความหมายมันมีความแบบไล่ๆมีความแบบแอบชอบชนะก็เลยรู้สึกว่าเออแบบก็สนุก
เออ
สนุกดีใช่ชอบชอบค่ะมันแบบ ฟิน
อืม
เหมือนที่ที่บอกเลยว่าเป็นเพลงที่รุ่นพี่อยากได้มานานมากเหมือนกันตั้งแต่รุ่นพี่รุ่นหนึ่งเลยซึ่งว่าเป็นเพลงที่พวกเราชอบอยู่แล้วทุกคนก็น่าจะเคยแบบได้ยินติดหูมาจากที่ เอ เค บี มาแล้วก็คือหนูก็ชอบเพลงนี้เหมือนกันเป็นเพลงที่แบบว่าสดใสน่ารักอยู่ทะเลอะไรเงี้ยซึ่งชื่อหนูก็คือแบบแปลเกี่ยวกับทะเลเหมือนกันอ่าแล้วเราก็ได้ไปถ่าย เอ็ม วี ที่ทะเลด้วยค่ะก็ดีใจค่ะรู้สึกเพลงนี้เป็นเพลงที่เข้าปากหนูรู้สึกว่าชอบเพลงนี้มากๆ
เค้กบ้าง
รู้สึกชอบเนื้อเพลงมาก รู้สึกว่าร้องไปแล้วก็เขินไปค่ะ
เออ
แบบรู้สึกว่าเวลาเต้นเพลงนี้แล้วแบบทุกคนแบบต้องยิ้มอ่ะ มันน่ารักสดใสมาก รู้สึกว่าแปลเพลงออกมาได้ดีมากๆ ซึ่งครั้งนี้เราก็ได้พี่ติ๊กเพกาวมาช่วยด้วยนะคะ ก็แปลดีมากๆเลยแล้วก็แฟนๆก็ชอบกันมากๆด้วย
ค่ะก็สำหรับหนูก็เป็นเอ่อเป็นรุ่นห้าที่เข้ามาในอัลบั้มนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆค่ะที่ได้ทำงานร่วมกับรุ่นชอบเพลงมากรู้สึกว่าเพลงน่ารักแล้วก็มีไว้ที่สดใสมากๆเลย
ก็สำหรับหนูเพลงนี้เป็น อีกหนึ่งเพลงที่หนูชอบมากที่สุดใน เอ เค บี สี่สิบแปด เลยแล้วพอเราได้เข้ามาเป็นแบบเซมบัตสึของเพลงนี้ก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ร่วมกับเพลงนี้แล้วก็พอแปลออกมาเรารู้สึกว่าเป็นเพลงที่สดใสมากเลยเหมาะกับตัวเรา
เหมาะกับตัวเราด้วย
เหมาะกับตัวเรา
ทีนี้ตัวตัวเนื้อเพลงมันมันพูดถึงความแอบชอบนะความแบบฉันชอบเธอแอบชอบอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยแต่ละคนมีประสบการณ์สิ่งนี้ไหมในชีวิต อาจจะเป็นแบบแอบชอบเพื่อนแอบชอบอะไรก็ได้ ดาราศิลปินที่เราชอบก็ได้มีไหม
นี่ค่ะแอบชอบรุ่นพี่ค่ะ
เฮ้ย
ชื่อเนย
อ๋อ
เฉยเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้นเหรอ
ไม่ใช่ฝั่งไม่ใช่ฝั่งเหนือเหรอคะ
มีหลายคนด้วย
มีหลายคน
อ่ะมารีนบ้างมารีนมีไหม
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เป็น daddy ของรุ่นหนู
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่ใช่คนนั้น
ไม่ใช่คนนั้นเหรอ
เออ
แอบชอบรุ่นพี่เหมือนกัน
ครับ
พี่จี้นะคะ หลายคนได้ไหมอ่ะ
ได้พี่ไม่
แบบเรารักหลายคนไงเป็นความรักที่เราแบ่งปันกันก็มีพี่จี้พี่เป
อ่า
นี่พี่พี่เข้าฟางพี่เฟรมเพื่อนแพนเค้กพี่จิวอา
ก็แอบชอบทุกคนทั้งวงนะอ่ะ
แต่ไม่ก็แบบว่ารักรุ่นพี่ไงรุ่นพี่รุ่นพี่น่ารักทุกคนค่ะ
ครับ ครับ อ่า Pancake ล่ะ
ชอบพี่โมบายค่ะ แต่พี่ได้ดู เอ็ม วี ยังคะ
ดูแล้ว
พี่เห็นไหมว่าหนูโดนจิ้นกับใครหนูโดนจิ้นกับเพื่อนสนิทตัวเอง ชื่อโมเน่แบบว่าเขินเขินๆคือก็คิดในใจว่าทำทำไม แบบฮะ
เดี๋ยว
เอา
ใช่แต่ว่าใน mood คือแบบหวาน
โมเน่โตเป็นสาวแล้วนะตอนนี้โมเน่โตเป็นสาวแล้วนะ
ใช่
moment
มาค่ะชอบอะไรคะ
ก็ถ้าเป็นหนูก็น่าจะเป็นแบบรุ่นพี่เหมือนกันค่ะที่แบบให้มาสมัครเซตห้าอะไรก็จะมีรุ่นพี่ในวง
ครับ
บี เอ็น เค
ครับ
ปลื้มชอบ
สามารถบอกชื่อได้ไหมบอกชื่อได้ไหม
จริงๆชอบหลายคนเลยอะแบบว่าชอบคือพี่ทุกคนเนี่ยเป็นแบบแรงบันดาลใจให้เรามาแบบสมัครบี
ครับ
เราก็เลยแบบว่าเอ้ย
แอบชอบ
เออแต่สู้มารีไม่ได้นะมารีบอกทุกคนชื่อครบเรียบร้อยแล้ว
เกือบเกือบครบแล้วเกือบครบวงวันนี้
อ่ะข้าวฟ่างบ้างมีไหมข้าวฟ่างมีไหม
แอบชอบขนมเบื้องค่ะ
วิมันจะแตกไหมหนูจะทำอุ้ย what อันนี้ต้องอ่าน พี่จัดของโปรดตามคำเรียกร้องของข้าวฟ่างแล้วนะ กระเบื้องไส้ครีม กระเบื้องไส้ครีม
ชอบกินขนมเบื้อง
ชอบกินขนมเบื้องไม่แอบหรอกอันเนี้ยชอบเลย
โอเค
เปิดเผยเลยไม่แอบ
เป็นเรื่องเปิดเผยเลย
ใช่
ชอบเจอที่ไหนก็ซื้อหมด
ใช่ นี่ที่นี่ก็มี
อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้ออ่ะเดี๋ยวพี่พาไปซื้อ
อ่ะ
ทีนี้ในแง่ของงานภาพบ้างงาน เอ็ม วี สวยมาก เอ็ม วี นี้อยากรู้เบื้องหลังการทำงานเป็นไงบ้าง
โอ้โห
ไม่
ครบทั้งเมืองไหมวันนั้นได้ถ่ายครบทั้งเมืองไหม
อุ้ย
around ไหม
คือแบบว่า
นะเราไปหลายที่
ไปหลาย
ที่ด้วยใช่ไหม
ใช่
อยู่ไหม
อยู่ไหม
อ๋อไปยืนตากแดด
คือแดดมันร้อนมาก
ร้อนมากจริง
และมีเรื่องราวลี้ลับด้วย
อ๋อใช่
ไปเจออะไรมาใน เอ็ม วี นี้
คือตรงตรงทางที่เราเต้นใส่ชุดเซมเต้นกันอ่ะ
เออ
มันมีเหตุการณ์นี้ค่ะ คือมันเหมือนมีคนวางขวดน้ำไว้หลังโขดหิน
อ่า
แล้วตรงนั้นน่ะเราต้องถ่ายฉากโดรน
ค่ะ
แล้วคือถ้าโดรนมันอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าขวดน้ำไปอยู่ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวมันติดฉากก็เลยแบบหยิบขวดน้ำแล้วบอกว่าพี่เชอร์ขวดน้ำอยู่นี่พี่เชอร์บอกให้เอาไปซ่อนก่อน
อ่า
เอาไปไว้แบบหลังโขดหินอ่ะ มันก็ยังเห็นไง
อ่า
หนูก็เลยโยนไปในพุ่มไม้เลยเพราะว่ามันอีกสามวิเพลงเริ่มพี่แล้วสุดท้ายอ่ะพอหนูกลับมาดูอีกทีพี่เออาบอกว่าเฟรมรู้ไหมว่าโยนโยนอะไรเข้าไป
อ่า
หนูก็บอกว่าก็โยนขวดน้ำไปไงพี่มีอะไรเหรอ
อืม
เขาบอกว่าหันไปดูตรงนั้น มันมีกุมารทองค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเป็นรูปปั้นนางตะเคียน
อ่า
หักครึ่งตัว
อ่า
อยู่ข้างหลังโขดหินคือหนูอะโยนลงไปตรงนั้น
อ่า
แล้วมันเป็นแบบ พี่แจ็คเคยพูด
ไม่อยู่เรื่องผีเฉยงงไปผีแล้วเนี่ยอ่าอ่า
พี่แจ็คเคยพูดใช่ ใช่ก็แบบพี่แจ็คเคยพูดว่าถ้าออกสถานที่แบบเป็นแบบตามป่าตามเขาเงี้ยค่ะมันศักดิ์สิทธิ์มากๆใช่ไหมถ้าเราไปทำอะไรหรือว่าแบบเราไปทำอะไรที่มันผิดนิดเดียวอ่ะเดี๋ยวเขาตามกลับมาเลย
ครับ อืม อืม อืม
โหจังหวะนั้นใจหนูหล่นเลยอะพี่ค่อนข้างน่ากลัวค่ะภาพมันเป็นแบบนางตะเคียนหักครึ่งแล้วก็กุมารทองอยู่ข้างๆ
เออ
เห็นด้วยเหรอ
อ๋อ
ใช่ไหม
หนูเห็นหนูเห็นซึ่งขวดน้ำมันคือขวดน้ำขวดนี้
อ้าว
ที่หนูแบบกินแล้วทีนี้หนูวางไว้
เอว
มันมีสองขวดมี
แต่
<laughs> เออเออ
สองขวด
ใช่ใช่มันมีแบบคนพอดีแบบเราทานน้ำกันแล้วเราก็วางไว้รวมกันเนี่ยใช่แล้วน้องเฟรมก็ชี้ให้ดูคือแบบ
เออ ครับ อ่า
โอ้ย
ใช่โอ้ตอนยืนขอขมา
น่ากลัว
ครับ
นานมากว่าแบบเออแบบไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรตามกลับมาค่ะเราเชื่อในตามหลักวิทยาศาสตร์แทน
อ่า ครับสำหรับใครที่อยากดูซีนนี้เนี่ยผมทำการบ้านไว้เพิ่มเติมอยู่ประมาณ
ใช่
สองจุดหนึ่งสี่ เลยประมาณนี้แหละอยู่ช่วงช่วงเลนนั้นนะลองไปดูได้มารีนบอกงงนี่ถ่าย เอ็มวีหรือถ่ายหนังผีมา
อะไรอะ
มารีนได้รู้เรื่องนี้ป่ะได้รู้เรื่องนี้ป่ะอยากรู้
คือหนูเห็นนิดนึงว่าหนูเห็นแล้วหนูหนีเลยหนูไม่หนูไม่
เออ อ๋อไม่ไม่เอากับเรื่องนี้เรื่อง
ไม่รับรู้ไม่
หนูไม่ยืนใกล้ๆ
นี้
รับรู้
ไม่รับรู้ก็คือจะไม่เกี่ยว
แล้วตอนนั้นมีเฟรมคนเดียวว่าที่รับรู้เรื่องนี้มีใครอีก
ทั้งกองค่ะตอนแรกอ่ะเหมือนพี่ๆเขายังงงใช่ไหมคะว่า
เออ ครับ
เออน้องคนนี้ชื่ออะไรตอนเนี้ยเขาจำได้แล้วว่าเฟรมคนนี้แน่นอน
อ่า ข้าวฟ่างมีไหมมีประสบการณ์อะไรในกองครั้งนี้ไหมหรือสนุกอย่างเดียวกองนี้
หนูรู้สึกว่าหนูชอบมากคือวิวมันสวยมากเลยค่ะที่นั่นแล้วเราไปถ่ายกับฉากแบบพระอาทิตย์กำลังตกแล้วมันมีเป็นแบบท้องทะเลแล้วก็โขดหินอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบประทับใจเหมือนแบบว่าเหมือนณช่วงขณะที่ถ่าย
ครับ อืม
เอ็ม วี อยู่เหมือนไม่ได้ถ่ายอยู่เหมือนเรามา enjoy เล่นกับเพื่อนๆจริงๆใช่
ซึ่งมันก็จะมี hint มากมายเกิดขึ้นใน เอ็ม วีนี้ด้วย
ใช
พี่ฟ้ายืน
่
bye bye วิวอยู่คนเดียว
อ๋อที่อยู่คนเดียวนะก็เรียกว่าเป็นอีก
<laughs> ไม่แบบ
เอ็ม วี หนึ่งที่ผมว่ามันเปลี่ยนการดูไปเหมือนกันเพราะปกติจะเห็นพวกเราเต้นอย่างเดียวนะแล้วก็ใส่ชุดเซมอะไรเงี้ยรอบนี้ก็จะเป็นทะเลเป็นอะไรด้วยก่อนจะไปถึงคำถามต่อไปผมถามคำถามสุดท้ายใน
ใช่
part ของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ก่อน
อืม
การมีแฟนคลับเกิดขึ้นมากมายเกิดขึ้นเรื่อยๆทุกงานยังมีแฟนคลับไปดูพวกเราอยู่รู้สึกไงบ้างที่แบบเรามองลงไปแล้วเรารู้ว่าวันนี้จะมีคนมาเชียร์เราทุกครั้งที่เราไปเล่น
อืม รู้สึกถ้าถ้าแบบสำหรับตัวหนูหนูรู้สึกแบบว่าเออเหมือนพวกเขาเป็นของขวัญล้ำค่าบางงานอ่ะมันไม่สามารถที่จะแบบมาได้จริงๆแต่เขาก็แบบพยายามมาหาเรา
อืม ครับ อืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบขอบคุณมากๆแล้วเรารู้สึกแบบว่าเออแบบดีใจที่มีคนให้เกียรติเราเยอะขนาดนี้แล้วก็มีคนที่ยังรักยัง
ครับ
support เราอยู่
ครับ
แล้วแบบมันทำให้ตัวเองกลับมาคิดว่า เออแล้วทำไมเราแบบยังไม่รักตัวเองในเมื่อแบบมันมีคนรักเราตั้งเยอะแล้วแบบเราไปด้อยค่าตัวเองทำไม
อืม มารีนบ้างล่ะ
ของหนูเขาเป็นแบบว่าเหมือนกำลังใจของหนูสมมติวันไหนที่หนูซ้อมเหนื่อยๆอย่างเงี้ยหนูก็จะพิมพ์ลงนะแบบขอกำลังใจหน่อยได้ไหมแบบหนูแบบนี้นะคือทุกคนก็จะพิมพ์มาหมดเลยว่าแบบให้กำลังใจนะอยู่ข้างๆเสมอซึ่งหนูก็เห็นจริงๆเพราะว่าแบบเวลาไปออกงานอะไรเงี้ยเขาก็จะมาหาตลอดเลยเขาจะบอกว่าเนี่ยต้องลางานมานะเนี่ยพี่ติดธุระแต่ว่าพี่อยากมาหาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นการที่เขาแบบเหนื่อยมาหาเราแล้วแบบมาให้กำลังใจเราซึ่งเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาหากันก็อยากให้อยู่แบบเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ไปนานๆ
อืม ครับ ครับ ครับอ่ะแพนเค้กบ้างค่ะ
หนูรู้สึกแบบว่ามี energy มากขึ้นเวลาเต้นแบบว่าเต้นแล้วก็เห็นพวกเขาแบบว่ามาเชียร์อะไรอย่างงี้ก็รู้สึกแบบว่ามีพลังแล้วก็แบบได้รับกำลังใจด้วยเวลาแบบว่ามาหาตามงานอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าแบบเออบางครั้งอาจจะแบบมาไม่ได้แต่ว่าเขาก็แบบพยายามมาหาเราบางคนก็แบบยอมแบบลางานเพื่อมาหาหนูแล้วก็แบบดีใจมากๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็หนูก็เป็นห่วงพี่เหมือนกันนะคะก็ไปทำการบ้าง
อืม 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 ค่ะ
ใช่แต่ว่าก็
เราทำงานบ้างเหรอครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหาหนูนะคะ
ครับ
แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
ครับน้องจิวบ้างค่ะ
ก็รู้สึกจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆที่ได้เห็นแบบว่าแฟนคลับเราอยู่ทุกงานที่เราไปเชียร์อะไรจริงๆพวกเขาก็เหมือนเป็นแรง drive ให้เราแบบมีแบบกำลังใจในการทำงานเหมือนกันคือเขาเป็นใครก็ไม่รู้แต่อยู่ดีก็แบบมาแบบว่ามาสนับสนุนเรามาช่วยแบบว่า
อืม
support เรามาหาเราอะไรเงี้ยใช่แล้วก็แบบว่าขอบคุณนะคะแบบว่าที่ตามพวกเราก็อยากให้แบบอยู่กับ บี เอ็น เค ไปนานๆ
คุณเข้าฟ่างครับคุณฝากเลยครับอ่ะ
ค่ะ โอ้โห ก็จริงๆ หนูว่าเขาเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดเลยในการเดินทางของเส้นทางนี้ คือถ้าไม่มีพวกเขาคงแบบไม่มีหนูในวันนี้อะไร
อืม
ดีใจที่มีทุกคนอยู่ เพราะว่าหนูเองก็เคยอยู่ใน part ของแฟนคลับเหมือนกัน แล้วพอเราเรามาตามเราก็ได้รับกำลังใจดีๆใช่ไหมล่ะทีนี้พอหนูมาอยู่ใน
อ่า ครับ
part นี้หนูก็อยากส่งแบบกำลังใจดีๆกลับไปให้ทุกคนเหมือนกันค่ะ
ครับ อ่าก็เรียกว่าเป็นกำลังใจจากน้องถึงแฟนๆด้วยแล้วกันและนี่ผมฝากเพิ่มก็จริงๆแล้วผมเองก็ได้รับกำลังใจจากเหล่าพี่ๆแฟนคลับมาเหมือนกันเพิ่งรู้ตอนหลังเหมือนกันครับว่าตัวเองก็มีแฟนคลับจากวงนี้นะฮะก็ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ดูรายการของเราแม้ผมจะเต้นไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้ก็นะครับก็แวะเข้ามาทักทายมีบางคนเอาบัตรจับมือมาให้ด้วยนะ
ใช่ เย้ เอ้
เออแล้วเราก็ทุกวันนี้ทำตัวไม่ถูกนะแต่จะพยายามนะครับผมลองไปกิจกรรมพวกคุณมาหลายอันแล้วแต่ผมยังยืนถือกระเป๋าหมุนอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามพัฒนากิจกรรมตัวเองด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามกิจกรรมน้องๆด้วยนะครับอะไรครับเนี่ยเสียงอะไรครับเนี่ยผมต้องเกริ่นกันว่าการเจอพวกคุณเนี่ยแต่ละครั้งไม่เคยทำให้ชีวิตผมได้นั่งเฉยๆได้ไปแบบเราจะมาสวดมนต์ร่วมกันเราจะไปเต้นอะไรด้วยกันไม่มีคือพอเจอ
ย
บี เอ็น เค ปุ๊บต้องไปเล่นกีฬาตลอดเลยเลยอยากจะถามว่าแต่ละคนน่ะกิจกรรมยามว่างมีออกกำลังกายบ้างไหมครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้เลิกเลิก weight แล้วค่ะเพราะว่าร่างกายมาดแมนเกินไป
ครับ อ๋อเป็นบากีเดี๋ยวเป็นบากี
<laughs> ใช่ คือมันมีช่วงหนึ่งที่หนูโดนทักว่าแบบเออทำไมดูตัวหนากว่าเพื่อน
เออเออ
แล้วสุดท้ายเอาไปดูมา อ๋อ เล่น weight
อ่า
ใช่ก็เลยแบบดูบึกบึกก็เลยตอนนี้เปลี่ยนเป็น
ครับ
cardio แทนนะคะ
อ๋อวิ่งแทน
ไปวิ่งไปวิ่งด้วยแล้วก็มีพิลาทิสด้วยค่ะถ้ามีเวลาว่าง
อ่า ครับ ซึ่งเฟรมรู้ไหมครับว่าวันนี้เฟรมจะต้องวิ่งเยอะที่สุดในชีวิตที่เฟรมวิ่ง cardio มาตลอด
ก็ลองดูสิคะ
นั่นแน่เดี๋ยวรอดูนะฮะอ่ะมารีนบ้าง
หนูนี่ออกกำลังกายทุกวัน
เอ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
อุ้ย
ออกกำลังกายปาก
อ๋อ
ร้องเพลงเหรอ
เขียวกิน กิน
กิน
การกินเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็การออกกำลังกายหน้าก็เหมือนกันก็คือการเคี้ยว
ครับ
มันจะเห็นไหมพี่เห็นไหมมันต้องแบบใช้แบบ
ชอบกินใช่ไหมหนูชอบกินอะไรบ้างครับเมนูที่ชอบเนี่ยขอขอขยายความหน่อย
ใช่ หมูหยองแล้วนี่ใช่หนูชอบกินหมูหยอง
เอ้ยเสียงสองหมูหยองเลยเหรออ๋อเอ้ยทำไมชอบกินหมูหยองอ่ะ
อร่อยมันอร่อยแบบว่า
กินกับข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ค่ะกินแบบขนมปังหมูหยองไม่ก็แบบว่า
กินเปล่า
ข้าวหมูหยอง
ๆอ่า
อร่อย
อร่อยมา
อร่อยมาก
อร่อย
ก
ขนมปังหมูหยอง
ผมกำลังนึกภาพเราสามารถสั่งเมนูข้าวหมูหยองได้ที่ไหนบ้างในชีวิตหรือซื้อขึ้นมา
มันไม่มีไม่มีใช่หนูต้องแบบซื้อแยกมาซื้อ
add on เหรอ
ผักต้มเอง
ข้าวเปล่าอะไรแบบเงี้ยแล้วก็ซื้อหมูหยองมา
อ๋อเวลาจะซ้อมก่อนซ้อมอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็แบบผสมรวมกันอร่อยมากที่ต้องไปกินขนมปังหมูหยองเรียกข้าวหมูหยอง
ครับ เฮ้ยอันนี้อันนี้เป็นสิ่งใหม่สำหรับผมเพราะผมไม่คิดว่าจะได้เห็นคนเทหมูหยองกินกับข้าวครับอ่ะแพนเค้กบ้าง
อร่อยอร่อยอร่อย
หนูชอบเดินค่ะ
รู้ยังวันนี้จะได้เดินเยอะที่สุดในชีวิตแล้ววันนี้
จริงเหรอ
จริง
คือ mission ของแต่ละวัน คือหนูต้องเดินขั้นต่ำหกพันเก้า
เดินไปไหนก็ได้ให้หกพันเก้า
อันไหนก็ได้
แล้วแล้วถ้าวันนั้นไม่ถึงทำไง
อ๋อ เออถ้าวันนั้นไม่มีคนฝาก
เดินเดินในบ้าน
ไม่ได้
เดินบ้างไม่ได้ต้องมี
ก็ไปโค้ดวันต่อไป
อ๋
อ๋
แทน
อ
อ
วิดูมีสาระว่ะ
ก็เรียกง่ายว่าเป็นคนชอบเดินพูดถึงอ่ะยิวบ้างค่ะ
ชอบเล่นที่สุดกีฬาเป็นปิงปองค่ะก็มีว่ายน้ำบางครั้งนานๆทีแต่ก่อนแบบเรียนว่ายน้ำค่ะ
ครับ ตอนนี้ได้วายพอเป็น
ตอนนี้แบบนานๆที
อ่า
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเล่นปิงปองแค่ที่เป็นเป็นหลัก
ครับ อ่าและคนสุดท้ายของผมนี่ต้องเรียกว่าเจ้าแห่งกีฬา
อุ้ย
คุณเล่นอะไรบ้างนะ
แต่จะบอกว่าตอนนี้หนูไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยค่ะ
เฮ้ยจริงป่ะคุณเลิกแล้วเหรอโอ้
เพราะว่าหนูอ่านหนังสือสอบใช้พลังสมองแทนไงตอนนี้อ่า
อ๋อรอบที่แล้วเขามาหนูเล่นบาสค่ะหนูเล่นนู้นเล่นนี้พี่หนูเล่นไปหมดเลยค่ะเดี๋ยว
ชอบเล่นไงถ้ามีเวลาว่างก็จะเล่นนานๆใช่
เออ เออแต่ตอนนี้ไม่ได้ว่างออกกำลังกายอ่าแต่รู้ไหมวันนี้จะต้องกลับมาเพื่อทวงบัลลังก์แชมป์
ใช่ใช่ ได้เลยจัดมาเลย
เกมเน้นความเร็วกับไหวพริบห้าคนนี้ใครเก่งสุด
พี่ฟัง
แต่ฟางไม่ออกกำลังกายแล้วนะนะครับซึ่งเดี๋ยวเอาอีกแล้วครับเสียงอะไรมาอีกครับเนี่ย
เสียงอ่อนเสียงอ่อน
อ่ะซึ่งกิจกรรมวันนี้เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยฮะจะให้น้องๆเขาแบ่งทีมเป็นสองทีมนะครับในการแข่งขันเนี่ยวันนี้มันจะเป็นเรื่องของการนับสกอร์รวมนะฮะด่านทั้งหมดวันนี้มันมีทั้งสามด่านแต่มันจะมีด่านวิ่งเขาเรียกว่าเหยียบบล็อกไปเรื่อยๆแต่ในระหว่างที่เราเหยียบบล็อกมันก็จะมีลาวาไปด้วย
ว้าย
เราก็ต้องหลบไฟตรงนี้ทีมหนึ่งจะมีสามคนครับอีกทีมจะมีสองคนและที่จะเป็นอาสาเป็นตัวถ่วงให้ทีมที่เหลือสองคนนะฮะสุดท้ายนี้ก่อนจะไปเล่นเกมกันความคาดหวังกับอัลบั้มที่ห้าแล้ว
นี่แหละ
บี เอ็น เคโฟร์ตี้เอท
อืม
มีห้าอัลบั้มแล้วคาดหวังอะไรกับอัลบั้มนี้บ้างฮะ
คาดหวังอยากให้ทุกคนรับชม เอ็ม วี เพลงวินแล้วก็ช่วยกันเต้นกันเยอะๆนะคะ ใครที่แอบชอบใครอยู่นะคะ กรุณาติดแฮชแท็กแล้วก็บอกชอบเขาไปสักทีหนึ่งนะคะ
ครับ
มีฝากงาน
นะฮะ
นี่แหละโอกาสแล้วถูกต้อง
ช็อตด้วย
เออแล้วก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะฮะติดตามครับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น
Facebook Instagram TikTok
Instagram TikTok YouTube X
YouTube X
และแอป I am ครับผม
เย้
เอ้ย
สุดยอด
น้องเชอครับเออพอดีที่ว่างนะเป็นพนักงานอีกคนหนึ่งได้เหมือนกันนะฮะอ่ะก็คือไปติดตามได้ทุกช่องทางนะฮะแล้วก็รวมของช่องทางพวกเราด้วยนะฮะ Spacebar VIBE นะครับผมเอ่อ YouTube Facebook ไอ จี X นะฮะก็ไปติดตามกันได้นะฮะผมแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้มาคอมเมนต์กันได้อ่ะฮะหมดช่วงพูดคุยกันแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะไปเล่นเกมกันเดี๋ยวระหว่างนี้เขาไปแบ่งทีมเตรียมตัวใครจะเป็นแชมเปี้ยนของเราในรอบนี้นะฮะและของรางวัลจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมขอไปตกลงกับข้าวฟ่างก่อนตอนนี้ทวงแล้วนะฮะทวงแล้วนะฮะจากเทปที่แล้วนะก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับผมแล้วถึงตอนนี้นะฮะก็จะเป็นตอนแบ่งทีมก่อนเล่นเกมนะฮะนี่ก็จะเป็นพิธีกรรมนะฮะเรียกว่าเป็นการแบ่งทีมนะฮะแล้วผมก็สัญญาว่าผมจะไปเป็นตัวถ่วงของทีมที่เหลือนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองทีมนี้แบ่งออกมาแล้วจะเป็นใครกันบ้างนะฮะพร้อมแล้วมาครับผม
โอ้น้อย เฮ้ยพอดีเลย
เฮ้ยโอ้โหทีมเรา ทีมเราเดี๋ยวรู้เลยนะ
ผมอยู่กับแชมป์เก่าครับผมอยู่กับแชมป์เก่าครับแชมป์เก่าครับ
รับรองชนะ
เดี๋ยวเราแบ่งกันเป็นสองทีมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม หลังจากที่เราไปตกลงแบ่งทีมกันมาแล้วนะฮะวางแผนกันเรียบร้อยแต่การจะไปเล่นของพวกเราเนี่ยจะเล่นกันเข้าไปเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้นะเราก็เลยไปเรียกตัวพี่ชายคนหนึ่งหลอกมาครับเพื่อจะได้พาเราไปเล่นในแต่ละเกมได้ครับพี่เคนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เคนครับสิ่งที่เราต้องรู้อันดับแรกของการเล่นเกมวันนี้เราต้องเราต้องอะไรบ้างฮะกับกิจกรรมวันนี้ครับ
อย่างแรกคือนะครับก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับยืดเส้นยืดสายให้พร้อมแล้วก็ต้องมีสติกับทุกคนนะครับเพราะว่าในแต่ละห้องเนี่ยนะครับมันมีหลายโหมดหลายเกมและหลายเลเวลแล้วก็ใช้ทักษะที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับห้องแรกนะครับห้องที่หนึ่งนะครับโหมดที่เราจะไปเจอคือชื่อโหมดว่า Cookie Monster Cookie Monster เนี่ยมันก็จะเป็นตัวคุกกี้นะครับที่เป็นสีน้ำเงินนะครับโดยที่เขาจะอยู่บนพื้นบ้างอยู่บนผนังบ้างภารกิจของพวกเราก็คือเจอเขาอยู่บนพื้นเราก็ไปเหยียบเจอเขาอยู่บนผนังเราก็ไปตบผนังนะครับไม่ต้องเตะผนังพื้นที่ที่เป็นสีแดงนะครับคือเป็นพื้นที่ที่เป็นลาวาเราต้องระวังอย่าไปเหยียบส่วนสีเขียวคือ safe zone สามารถเหยียบสามารถพักได้พื้นที่ที่ไม่มีสีก็เหยียบได้เช่นกันนะครับผม
ข้อควรระวังของเกมแรกครับเราต้องระวังอะไรในเมื่อเราไปกันเป็นทีมวันนี้ฮะ
หลักๆแล้วนะครับก็คือเราต้อง communicate กันต้องสื่อสารกันเล่นกันเป็นทีมนะครับเพราะว่ามันมีเวลากำหนดด้วย นะครับถ้าสมมติเรามัวแต่ไปจุกกันอยู่ที่เดียวนะครับเราอาจจะเล่นไม่ไม่ชนะก็ได้ เอาเป็นว่าบ้าอย่างเดียวคือต้องวางกลยุทธ์กันเพราะพื้นที่ห้องเนี่ยมันค่อนข้างกว้างเป็นพื้นที่ห้องที่ใหญ่ที่สุดของของใน game room ที่นี่
และก็เพื่อให้เป็นการให้เกียรติรายการผมเนี่ยเคยมีแชมป์เก่าเลยจะส่งแชมป์เก่า
ครับครับเอามีเอาแชมป์เก่าได้เลยครับผมได้เลยครับ
ซึ่งคือน้องข้าวฟ่างนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะพาพี่พี่เดี๋ยวพาแชมป์เก่าผมไปผจญภัยกับห้องแรกเลยครับ
ได้ครับผม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเกมแรกครับการแข่งขันในวันนี้จะวุ่นวายขนาดไหนนะฮะแล้วก็ใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะไปดูกันเลยครับผม
ประตูเปิดช้า
โอ้โหต้องห้ามเหยียบสีแดงนะ
สละชีพเวอร์
สละชีพเวอร์ชาติครับ
กลัว
แน่น สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน ไปสีน้ำเงินไปสีน้ำเงิน
เฮ้ยอย่าไปค่ะ
เฮ้ยสีแดงสีแดง ไม่รู้สีแดง สีแดงมันวิ่ง
ยอ่ะ
Yes โอ้ย
อ่ะ
ชิลมากเลย
ยังไม่ทันแพ้เลยเนี่ย
คือรู้สึกชิลมากเลยอะเกมเนี้ย
ง่ายมากง่ายมากเลยพี่เหมือนแบบเดินเล่นในสนามหญ้า
ทีมพวกเรามี the แบกค่ะ นั่นก็คือพี่การ
เหมือนพาหลานมาเล่นครับผมไปดูกันด่านต่อไปครับผมไปครับและหลังจากที่เรานะฮะไปในห้องแรกมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าการแข่งขันมันค่อนข้างดูเดือดนะฮะแล้วก็ทีมแรกเนี่ยเขานำอยู่พี่เคนเราจะเจออะไรต่อฮะในห้องต่อไปนี้
นะครับห้องถัดไปนะครับเรียกว่าห้อง Hide or Die นะครับถ้าไม่ซ่อนนะครับเราก็จะโดนยิงตายนะครับ
โดยเอเลี่ยน
โดนเอเลี่ยนยิงนะครับทีนี้เนี่ยในห้องเนี่ยเราก็ต้องมีการเอ่อหลบลูกตาเอเลี่ยนกฎกติกาง่ายๆนะครับคือถ้าลูกตาเนี่ยมันขึ้นเป็นสีน้ำเงินแปลว่าเอเลี่ยนเนี่ยเขาหลับอยู่นะครับทีนี้เนี่ยปัญหามันจะเกิดขึ้นครับก็ตอนที่เอเลี่ยนเขาตื่นขึ้นนะครับเราจะมีเวลาทั้งหมด
ครับ อ่า
สาม วินาทีซึ่งมันจะกระพริบขึ้นมาเป็นสีแดง
ครับ ครับ
ทีนี้เราต้องหลบหลบตรงไหนก็คือมันจะมีเสาไว้อยู่กลางห้องเอเลี่ยนขึ้นมา direction ไหนเราก็ต้องไปอีก
ครับ
direction หนึ่งเท่านั้นเอง
อ่า
นะครับแล้วก็ระหว่างที่เล่นเกมนะครับในนั้นมันมีเกมอยู่แล้วเราไม่ได้เป็นเกมแค่หลบเอเลี่ยนนะครับเราจะมี
อ่า ครับ
mission ให้น้องๆทำ
ครับ
ซึ่งในแต่ละเลเวลเนี่ยจะไม่เหมือนกันครับทีนี้น้องก็ต้องไปไฟเอาเองในห้องว่าแต่ละ
ครับ อ่า
mission เนี่ยมันคืออะไร
ครับ
โดยที่จะมีเอเลี่ยนเนี่ยคอยเข้ามา interrupt เขาตลอดเวลา
ครับ ตรงนี้แล้วเนี่ยแชมป์เก่าของผมยังจะสามารถรักษาผลงานได้อยู่ไหมฮะ
ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าจริงๆ
ครับ
แล้วจากในห้องแรกเนี่ยเขาดูเล่นแบบว่าค่อนข้างแบบมีมีมีกลยุทธ์อยู่
ครับ ชิวเหรอ อ๋อมีกลยุทธ์
มีการแบบ
อ๋อเห็นอย่างนี้จริงจัง
อ่าใช่จริงจังเลยครับแล้วก็ค่อนข้างแบบมีความ
อ๋อ
active นะครับ
ก็เดี๋ยวไปดูกันทีนี้ผมถามทีมผมก่อนจิวครับ ทีมเราตอนนี้ผลงานมันค่อนข้างเงียบๆเราจะแก้เกมยังไงฮะ
คือตอนนี้ก็คือต้องให้พี่พี่กันนะคะ ออกกลยุทธ์ใหม่
ครับ
ที่เราจะมาแก้เกมฝั่งตรงข้ามให้เรา
ซึ่งหลังจากที่ผมเนี่ยได้พาหลานๆใช้คำว่าหลานๆเกมต่อไปถึงเวลาที่หลานๆต้องแบกลุงแบบผมแล้วนะฮะเกมที่สองจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับกับเกมอะไรนะฮะ
Hide or Die ครับผม
อ่าไปดูกันครับผมไปเลย
เกมนับเลขครับอันนี้
ลานลานพร้อมแล้ว
เฮ้ย ฟังก่อน ฟังก่อนหนึ่งสองกดแล้วสามกดแล้วห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบสองครบแล้วอุ้ยหลบนี่แล้วหลบแล้วหลบแล้วเหลือสิบสี่เหลือสิบสี่สิบสี่ไปต่อไปต่อ
เรียงเลขวะค่ะหนึ่งอยู่นู่นค่ะสองอยู่นี่ค่ะเจ็ด
ไม่อยู่ไหนไปต่อไปต่อหนึ่งกดแล้ว
สองกดแล้ว
สี่ห้าหกเฮ้ย
ห้าเจอยังห้ายังไม่เจอหกค่ะหกเก้าอยู่ไหนวะสิบห้าอยู่ไหนวะหาเลยไม่เจอเลยหกอยู่ไหนสิบเจ็ดอยู่นี่
ยี่สิบ
ไปจ้า
ไปสิบห้าอันนี้ห้าห้าเฮ้ยมาแล้ว
อันเดิมอีกแล้วพี่ไม่ได้
แปด สิบเก้า
ยี่สิบ
อัน
นี่ละนี่
เจอแล้วค่ะ
ต้องช่วยกันฟังแล้วจำ
Six, two, eighteen, seventeen, sixteen.
หกสองหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด
สิบแปดสิบเจ็ดเฮ้ยขาดอีกตัวนึง
อันนี้
สิบสองอะ ว้ายเลขอะไรอะอันสุดท้ายอะ
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสิบหกปะ นี่โคตรเก่ง
สิบสี่อะ
สิบสี่สิบห้า
เอาอีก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 
ห้าก่อน
มามาหลบก่อนมาหลบก่อนมาหลบก่อนสิบสองห้าสิบสาม
ฝั่งนู้นมีไหมครับหาเจ็ดครับหนูกดแปดสิบแปดนี่ค่ะสิบเก้ายี่สิบฝั่งนู้น
สุดยอด
ห้าห้าอยู่
สิบสามหรือว่าสิบเหลือสามวะ
ว้าย
สาม
สี่นี่
ห้า
สิบสองอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ถูกอ่ะ
สิบเก้ายี่สิบสิบเก้า
หมดแล้ว ความจำสั้นมากจะไม่ได้จริง
มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะทำไมเราจำไม่ได้
สนุกมาก
สนุกดีค่ะ ได้ไปถึงตั้งเลเวลสามเย่แต่ว่าตายเลเวลสามนั่นแหละ
สนุกมากเลยค่ะ ลุงนำทีมอีกแล้ว
ไอเกมนี้ไม่เหนื่อยเท่านี้แต่ว่าใช้สมองกับใช้ communication เยอะกว่าแยกประสาทนิดนึง
ก็พวกเราทำได้ดีแล้ว นะ เย่ครับผมหลังจากที่เราผจญภัยกันมา สอง ด่านเมื่อกี้ลูกทีมผมยังมีความสุขอยู่นะฮะแต่ตอนนี้ทีมเราโดนคะแนนนำไปอีกแล้วนะฮะตอนนี้เราก็เลยปล่อยเซอร์ในการแข่งขันด่านสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้นะครับพี่เคนครับเราเดินทางมาถึงด่านสุดท้ายแล้ว ผมอยากรู้ว่าเรากำลังจะไปเจออะไรต่อครับ
ครับผมก็ไอ้สองด่านแรกเนี่ยเราก็ใช้ทักษะคล้ายๆกันสองด่านแรกเนี่ยมันจะเน้นเรื่องการวิ่งซะเยอะ อันนี้พอเราเปลี่ยนด่านใหม่นะครับเราก็จะใช้มือเข้ามาเป็นตัวช่วยนะครับเราจะมีการพักขากันบ้างแต่พักจริงหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าด่านถัดไปเนี่ยนะครับมันก็คือด่าน Moon Climbing นะครับเราต้องไปไต่ดวงจันทร์กันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆผาจำลองนะครับซึ่งมันจะไม่ได้ให้เราไต่ไม่ให้น้องๆไต่ไปจนถึงสุดๆนะไต่ไปไต่มาแบบไต่ไปไต่มาเหมือนกับไต่อยู่บนผนังดวงจันทร์พอใช้คำว่าไต่ปุ๊บมันก็แปลว่าใช้มือกติกานะครับก็จะง่ายๆนะครับเกมแรกนะครับจำได้กันอยู่ไหมเกมแรกเราเจอสีน้ำเงินบนพื้นใช่ไหมครับอันนี้นะครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับแทนที่มันจะอยู่บนพื้นมันจะไปอยู่ที่เราเกาะคอนเซ็ปต์คล้ายๆเดิมคือถ้าเจอสีแดงนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับอย่าไปจับเขานะครับจับเฉพาะสีน้ำเงินแล้วก็สิ่งที่มันสำคัญก็คือเท้าเรานะครับห้ามแตะพื้นเพราะตรงพื้นเป็นลาวา
ถ้าหล่นไปนี่ละลายเลย
ละลายเลยหายไปเลย goodbye goodbye ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับเท่านั้นแหละครับผม
งั้นก่อนที่จะไปครับผมถามความพร้อมน้องๆของด่านสุดท้ายครับคุณกัปตันทีมครับตอนนี้คุณมีความเห็นยังไงกับการแข่งขันตอนนี้ฮะ
พร้อมมากค่ะเราพร้อมไปปีนดวงจันทร์ To the moon
อ่าเดี๋ยวนี้ดูทางทีมผม เอ่อทีมสมาชิกนะสมาชิกสมาชิกไม่สนอะไรแล้วนะฮะสมาชิกเราพร้อมไหมเราพร้อมขนาดไหนครับเฟรม
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ร้อยห้าสิบ
อ่ะจิวอะคะจิวยังไหวไหม
พร้อมมากเลยนะคะพร้อมสู้คือยังไงก็รู้ผลอยู่แล้วเลยอะ
และจะแพ้หรือจะชนะ เดี๋ยวเราไปดูกันกับด่านสุดท้ายครับกับด่านที่มีชื่อว่า
Moon Climbing ครับผม
ครับผมไปดูกันเลย
กัปตันครับพร้อมแล้วครับ เราจะไปปักธงที่ดวงจันทร์เป็นกระต่ายเหรอ ใช่กระต่าย ไปแล้ว อย่าตกอย่าตก เย้หมดอ่ะ เฮ้ย มีสีแดง
อ๋อจับไม่ได้
อย่าโดนสีแดง
สกิดทำไมวะ ง่ายกี่โมง
มันอยู่ไหน
อย่ากดผิดอย่ากดผิด หัวใจสุดท้าย หัวใจสุดท้าย อ้าว Oh no!
ยากจัง มาแล้วเหรอหนุกอ่ะ
เย้ ปวดขาแล้วเนี่ย
เล็บจะหลุด
ถ้าหนูว่าเกมนี้แบบว่าไม่ได้ใช้แรงเยอะแต่ว่า
แพนเค้กเซียนมาก
ไม่นิ้วอ่ะ
นิ้วแดงอ่ะ แล้วคนที่ต่อเล็บมานะคะ ระวังด้วยนะ
Work work smart not not work hard
โอเค very good เย้
ครับผมแล้วก็หลังจากที่เราร่วมเล่นเกมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสองทีมก็ไปแข่งตามเกมต่างๆ ก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วนะฮะเขาเกิดมาเพื่อเป็นแชมป์นะครับ ก็ต้องขอตบมือให้กับทีมนี้นะครับ คุณมีเคล็ดลับอะไรบ้างในการรักษาแชมป์คุณมาก็รักษาแชมป์อีกแล้ว
ไม่แต่จริงๆ ครั้งนี้มันเป็นทีมเวิร์กด้วยถ้าไม่มีสองคนนี้ก็คงไม่ได้แชมป์ไง
อ่า อ่านะครับก็เรียกว่าไปสุดทุกด่านนะครับทำทุกภารกิจนะฮะพิชิตจักรวาลนะครับผมก็สามารถไปได้นะ ทีนี้ผมต้องกลับมาถามทางฝั่งผมบ้างฮะคือมีอะไรจะพูดไหมฮะ
เราก็มีทีมค่ะ แต่ไม่ work
อ่า ก็ที่ของผมเนี่ยจะเน้นเรื่องของหน้าตาเป็นหลักในการแข่งขันนะเรากลัวว่าหน้าเราจะเสียทรงอะไรอย่างนี้เราก็เลยคิดว่าเราแพ้เขาก่อนก็ได้นะฮะในรอบนี้และผลหน้าครับผมคิดว่ากีฬาต่อไปผมต้องหากีฬาใหม่ที่ Kaofrang ไม่สามารถชนะผมได้นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมกำลังจะไปค้นคว้ากีฬานั้นอยู่ว่าจะมีกีฬาอะไรบ้างนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสนุกมากๆถามเด็กๆดีกว่าเป็นไงบ้างฮะกับการไปเล่นวันนี้มาทั้งหมด
เอาจริงสนุกมาก เหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวเลยวันนี้คือหลับปุ๋ยแน่นอน
รู้สึกว่าเป็น activity ที่หนูไม่เคยทำมาก่อนเลย
ครับ
ใช่ก็สนุกมาก
มารีนเป็นไงบ้าง
เหมือนกันชอบมาก ปีนเขาทีเล็บเกือบหลุด
อ่าครับฝั่งนี้บ้างเฟรมเป็นไงบ้างวันนี้
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาได้ได้มาทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะ แล้วครั้งหน้าก็จะกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ
ครับน้องกิวครับการมีพี่เป็นตัวถ่วงเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆพี่เป็นตัวแบกแล้วหนูเป็นตัวถ่วงมากกว่า เพราะว่าแบบว่าสนุกมากๆค่ะ มันแบบทำให้เราได้ฝึกไหวพริบแล้วก็ได้ใช้กำลังแบบออกกำลังกายด้วย แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นกิจกรรมที่แบบน่าตื่นเต้นอะแบบเพิ่งเคยทำเป็นที่แรกแล้วก็แบบสนุกมากๆเลย
อ่านะครับก็เรียกว่าเป็นความสนุกสนานอ่ะสุดท้ายนี่เราให้น้องๆฝากผลงานหน่อยดีกว่าว่า จะไปติดตามเพลงใหม่อะไรยังไงที่ไหนยังไงครับไป
โอเคค่ะ ฝากเพลง แฮชแท็ก สุกินันดะด้วยนะคะ เพลงอัลบั้มที่ ห้า แล้วค่ะ สามารถไปรับชม เอ็ม วี ได้ที่ YouTube บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ แล้วก็สามารถรับฟังได้ทุก streaming platform เลยค่ะ
อ่านะครับก็อย่าลืมไปติดตามน้องๆ แล้วก็ฝากรายการตามใจแขกของเราด้วยนะครับ ที่ช่อง Spacebar VIBE นะครับ รอบหน้าเราจะพาแขกคนไหนมาทำกิจกรรมก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณ Galaxy Multiverse นะครับผมชั้น สี่ มาบุญครองนะครับ ก็แวะกันมาเล่นกันได้นะฮะก็สนุกสนานกันแบบพวกเราวันนี้นะฮะสุดท้ายนี่ครับพวกเราทั้งหมดตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องขอลากันไปก่อนแล้ว ไปกันก่อนแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ